สรุปการคูณเมทริกซ์ครับ การคูณเมทริกซ์มีทั้งหมด สอง แบบครับ แบบที่ หนึ่ง ครับ การคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงครับ ถ้า k เป็นจำนวนจริงใดๆ ผลคูณของ k กับเมทริกซ์ A เขียนแทนด้วย k คูณ A เป็นเมทริกซ์ที่เกิดจากการนำจำนวนจริง k คูณกับสมาชิกทุกตัวของเมทริกซ์ A ครับ การคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์ครับ เมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ B เขียนแทนด้วยเมทริกซ์ A คูณ B ครับ ก็ต่อเมื่อจำนวนหลักของ A เท่ากับจำนวนแถวของ B และผลคูณที่ได้จะเป็นเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวเท่ากับจำนวนแถวของเมทริกซ์ A และจำนวนหลักเท่ากับจำนวนหลักของเมทริกซ์ B ครับ แบบฝึกหัดครับ กำหนดเมทริกซ์ A มาให้ ข้อที่ หนึ่ง สาม คูณเมทริกซ์ A ข้อที่ สาม เมทริกซ์ A กำลังสอง และข้อที่ สาม ครับ ห้า คูณกับเมทริกซ์ A กำลังสองครับ